สวัสดีครับ ผม krubom พานุพันธ์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานในส่วนของตัว Google Classroom นะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่ใช้งานผ่านจากมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างของ Android นะครับ ส่วนใครที่จะใช้งานจากคอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้ากลับไปดูใน EP ที่ 5 นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ EP ที่ 5 ผมจะขึ้นแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัว i โอเค งั้นเรามาดูครับว่าเราจะต้องติดตั้งในมือถือต้องใช้แอปอะไรนะครับ ในส่วนนี้ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ค้นหานะครับ โดยการพิมพ์คำว่า Classroom นะครับ เมื่อเราเจอโปรแกรมแล้วก็ให้ทำการติดตั้งนะครับ เรารอสักครู่หนึ่งให้โปรแกรมเขาติดตั้ง แล้วเมื่อกดติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ โอเค ตรวจสอบแล้วว่าปลอดภัยก็กดเปิดนะครับ แล้วก็เริ่มต้นใช้งาน แล้วก็ใช้อีเมลของเรานะครับในการเข้าเชื่อมต่อนะครับ ผมก็ใช้อีเมลของผมที่ไม่ได้อยู่ในองค์กรเลยก็ได้นะ ก็คือใช้อีเมลไหนก็ได้นะครับ ใช้อีเมลของนักเรียนได้เลย กดตกลงนะครับ ก็จะเจอหน้าเปล่าๆแบบนี้ แต่การที่เราเจอหน้าเปล่าๆแบบนี้เรายังไม่มีห้องเรียนนะครับ เราจะทำยังไงให้มีห้องเรียน วิธีการก็คือเราก็ไปหาตัว Google Chrome ของในตัวโทรศัพท์นะครับ หรือจะเป็นของตัว Safari ใน iOS นะครับ เราก็พิมพ์ไปครับ www นารีรัตน์.ac.th นะครับ slash slash นะครับทุกคน link slash link นะครับ link link โอเค เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าตาตรงนี้ครับ จะเป็นหน้าตาของตัวให้เราดูครับว่าเราจะเรียนกับอาจารย์ท่านไหน ให้กดลงไปที่ปุ่มสีเขียวครับ ตรวจสอบห้องเรียนต้องดูครับ ให้เราดูรหัสวิชาเห็นไหมนักเรียนจะเห็นรหัสวิชาอยู่ครับว่าวิชาวอะไรของคุณครูชื่ออะไรนะครับ นักเรียนก็ไล่ดูครับว่าของฉันคุณครูอะไรนะครับ กดไปพอสมมุติว่าเราไปดูโอ้โหมันมีหน้านี้เยอะเลยนะครับ สมมุติว่าผมไปที่หน้า 9 แล้วกัน โอ้หน้า 9 หน้า 9 ยังไม่มีชื่อผมเลย เดี๋ยวก่อน ผมขอหาก่อน นี่เจอละ เจอละ 201 นะครับ 201 กับ 202 นะครับ 201 กับ 202 เราจะเห็นเลขรหัสอยู่ครับ คือ WUJW7YR ตรงนี้อาจจะต้องจดนะครับ ผมขอเวลาจดนิดนึงนะครับ ครูพานุพันธ์วิชาว30171ว3 0171 รหัสคือ WUJW 7 YR นะครับ และอีกวิชาหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น ว30307 โอเคครับ ก็จะเป็นตัว password ก็คือ GF5QBXP นะครับเราได้รหัสตรงนี้นะครับ นักเรียนทุกคนก็ต้องลองไปหารหัสนะครับ หารหัสวิชาของเราคุณครูที่เราจะสอนนะครับ ทุกคนเลย นักเรียนก็ลองไปหารหัสดูว่ามีรหัสอะไรบ้างนะครับ แล้วเรากลับไปที่ Google Classroom ของเราครับ ไปกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วกดที่เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ เมื่อเข้าร่วมชั้นเรียนแล้วใส่รหัสลงไปครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ของผม WUJW 7 YR นะครับ กดเข้าร่วมครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเข้าร่วมได้อย่างนี้ครับ และเราก็จะเจอสื่อการสอนของอาจารย์ท่านว่าท่านมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อนักเรียนได้เข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็กดกลับไปที่3ขีดแล้วกดที่ชั้นเรียน ไปหาต่อครับ บวกต่อแล้วเข้าร่วมชั้นเรียนครับ ใส่รหัสลงไปอีกครับ GF 5 Q เฮ้ย ขอโทษครับ Q BX P แล้วก็กดเข้าร่วมอีกครับ รอสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับ นักเรียนก็จะได้ออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ นี่แต่อันนี้วิชานี้ของครูยังไม่ได้ใส่เนื้อหานะครับ นักเรียนก็ลองกดไปที่ชั้นเรียน นักเรียนก็จะมีชั้นเรียนเรียงกันไปอย่างนี้ครับ เรียงกันไปเรื่อยๆ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ